นมหมักถือว่าเป็นส่วนที่มีประโยชน์ในเรื่องของการเป็นฮอร์โมนการเป็นปุ๋ยที่ดีสำหรับพืชนะครับช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตได้ดีบำรุงผิวให้มีความสวยมีสีที่สดใสขึ้นทำให้เซลล์ของพืชเนี่ยมีความแข็งแรงป้องกันโรคและแมลงได้ด้วยสำหรับวิธีทำนะครับขั้นตอนแรกเราก็จะใส่นมลงไปก่อน2กล่อง500 ซีซีเรามีเหยือกเราก็ผสมใส่เหยือกถ้าใครไม่มีเหยือกก็สามารถผสมกับภาชนะอย่างอื่นได้ต่อไปเราก็จะใช้นมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้2ช้อนใส่กากน้ำตาลลงไปอีก1ช้อนใส่เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันให้ดีหลังจากที่เราคนทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราจะนำไปกรอกใส่ในภาชนะหมักนะครับวันนี้เราใช้เป็นขวดจากนั้นเราก็ทำการปิดฝานะครับหรือว่าเสร็จขั้นตอนในการทำเราจะทำการหมักไว้7วันเก็บไว้ในที่ร่มอุณหภูมิไม่ร้อนจนเกินไปอากาศถ่ายเทได้ดีควรที่จะทำการเปิดฝาทุกวันเพื่อที่จะระบายอากาศออกหลังจาก7วันแล้วนะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยซึ่งในวันนี้นะครับเรามีตัวอย่างที่เราทำแล้วก็ใช้งานอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในสวนของเราก็จะมีสวนพุทราสวนมะม่วงแต่ในวันนี้ตัวอย่างการใช้งานเนี่ยเราจะนำไปใช้ในการบำรุงกับกล้วยสำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับเราจะใช้นมหมัก100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรฉีดพ่นทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ1ครั้งควรที่จะฉีดพ่นในช่วงเช้าช่วงที่มีอากาศเย็นถ้าเป็นกล้วยนะครับเราจะฉีดพ่นเฉพาะเครือก็ได้แต่ถ้าเป็นพืชอย่างอื่นนะครับเราสามารถที่จะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มได้เลยสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดตัวนี้จะเป็นประโยชน์อีกส่วนหนึ่งของการใช้นมหมักในการบำรุงพืชต่างๆช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้เป็นอย่างดีจะทำให้พืชมีความแข็งแรงมีความสมบูรณ์แล้วก็ให้ผลผลิตที่สูงขึ้นเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าทางการเกษตรของเราด้วยสูตรพืชผักผลไม้ผิวสวยด้วยนมหมักสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรที่ทำให้พืชผักผลไม้ผิวสวยด้วยนมหมักนะครับนมหมักถือว่าเป็นส่วนที่มีประโยชน์ในเรื่องของการเป็นฮอร์โมนการเป็นปุ๋ยที่ดีสำหรับพืชนะครับช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตได้ดีจะมีวิตามินต่างๆที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวให้มีความสวยมีสีที่สดใสขึ้นทำให้เซลล์ของพืชเนี่ยมีความแข็งแรงสามารถที่จะป้องกันโรคและแมลงได้ด้วยนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือนมวัวรสจืด2กล่องรวมเป็น500 ซีซีจะมีนมเปรี้ยวใช้2ช้อนแล้วก็จะมีกากน้ำตาลสำหรับวิธีทำนะครับขั้นตอนแรกเราก็จะใส่นมลงไปก่อนเรามีเหยือกเราก็ผสมใส่เหยือกถ้าใครไม่มีเหยือกก็สามารถผสมกับภาชนะอย่างอื่นได้นมรสจืดจะเป็นนมที่มีธาตุอาหารที่สมบูรณ์เราสามารถที่จะใช้ได้ทุกยี่ห้อนะครับจะเป็นนมสดเลยก็ได้ต่อไปเราก็จะใช้นมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้2ช้อนตัวนมเปรี้ยวเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ที่หลากหลายสายพันธุ์และก็เป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในเรื่องของการบำรุงย่อยสลายธาตุอาหารต่างๆที่มีอยู่ในนมให้เร็วขึ้นจากนั้นเราจะใส่กากน้ำตาลลงไปอีก1ช้อนเพื่อที่จะเพิ่มแหล่งพลังงานให้กับจุลินทรีย์ใส่เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันให้ดีถ้าเกิดเราไม่มีกากน้ำตาลนะครับเราสามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้หลังจากที่เราคนทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะนำไปกรอกใส่ในภาชนะหมักถ้าเกิดทำในส่วนน้อยนะครับเราสามารถที่จะหมักใส่ขวดก็ได้หรือถ้าเกิดใครต้องการที่ใช้ในปริมาณที่มากขึ้นก็สามารถที่จะหาอุปกรณ์ในการหมักที่ใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับวันนี้เราใช้เป็นขวดเมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเราก็ทำการปิดฝานะครับถือว่าเสร็จขั้นตอนในการทำเราจะทำการหมักไว้7วันเก็บไว้ในที่ร่มอุณหภูมิไม่ร้อนจนเกินไปอากาศถ่ายเทได้ดีควรที่จะทำการเปิดฝาทุกวันเพื่อที่จะระบายอากาศออกหลังจาก7วันแล้วนะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย หลังจากที่เป็นแล้วนะครับเราควรที่จะใช้ให้หมดภายใน 6 เดือน ถ้าเกิดเลย 6 เดือนขึ้นไปนะครับเขาจะมีสภาพที่เปลี่ยนไปเป็นกรดจะเป็นโทษต่อพืชต่างๆ ที่เรานำไปพ่น ซึ่งในวันนี้นะครับเรามีตัวอย่างที่เราทำแล้วก็ใช้งานอยู่แล้ว เขาจะเกิดการย่อยสลาย มีส่วนที่เป็นฟองที่มาจากนม จะมีส่วนที่เป็นน้ำอยู่ด้านล่าง ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ สูตรนี้เราจะทำไว้ใช้เป็นประจำ เพราะว่าในสวนของเราก็จะมีสวนพุทราสวนมะม่วง แต่ในวันนี้ตัวอย่างการใช้งานเนี่ยเราจะนำไปใช้ในการบำรุงกับกล้วยสำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับ เราจะใช้นมหมัก 100 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตร ฉีดพ่นทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ 1 ครั้งสำหรับการฉีดพ่นนะครับ ถ้าเป็นกล้วยนะครับ เราจะฉีดพ่นเฉพาะเครือก็ได้ แต่ถ้าเป็นพืชอย่างอื่นนะครับ เราสามารถที่จะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มได้เลย สามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิด เช่น พืชผักผลไม้ที่เราทานผลนะครับ พวกมะเขือ ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ พริก แล้วก็รวมไปถึงพวกผลไม้ไม่ว่าจะเป็นพวกพุทราหรือจะเป็นมะม่วงฝรั่ง แล้วก็ช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นนะครับ เราควรที่จะฉีดพ่นในช่วงเช้านะครับ ช่วงที่มีอากาศเย็น เพราะว่าผิวของพืชผักผลไม้ต่างๆ จะสามารถดูดซึมเอาธาตุอาหารเข้าไป เพื่อที่จะช่วยบำรุงผิว แล้วก็ทำการเร่งสีได้ดีขึ้นนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ การใช้นมหมักเพื่อที่จะบำรุงผิวของพืชผักผลไม้ให้มีผิวที่สวยขึ้น สีที่สวยขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นประโยชน์อีกส่วนหนึ่งของการใช้นมหมักในการบำรุงพืชต่างๆ นอกจากนั้นแล้วนะครับ นมหมักยังเป็นฮอร์โมน เป็นปุ๋ยเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าเกิดเราใช้เป็นประจำเนี่ยจะทำให้พืชมีความแข็งแรง มีความสมบูรณ์ แล้วก็ให้ผลผลิตที่สูงขึ้น ลดเรื่องของโรคและแมลงได้ไปอีกส่วนหนึ่ง เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าทางการเกษตรของเราด้วย เป็นสูตรที่สามารถที่จะทำได้ง่าย แล้วก็ใช้เวลาหมักไม่นานก็สามารถนำไปใช้งานได้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการทำเกษตรแบบอินทรีย์แล้วก็ลดการใช้สารเคมีลงไป คนที่สนใจก็สามารถนำไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานดูได้ สูตรพืชผักผลไม้ผิวสวยด้วยนมหมักสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ